ครับสวัสดีครับมื้อนี้ ก็สวัสดีตอนสวยๆนะครับ สายๆจักหน่อยมื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งน้ำเขื่อน นะครับไปอัปเดตสถานการณ์น้ำเขื่อน ทางหน้าเขื่อนพู้นล่ะว่ามันน้อยมันหลายส่ำใด นะครับบ่ได้มาโดนแล้วโอ้ตลาดเขื่อนเราก็มีไฟแดงอยู่สองหม้อง นะครับมาก็มาติดไฟแดง นะครับซุมื้อนี้โอ้ เปลี่ยนแปลงไปหลาย นะครับ ก็ กำลังสิเข้าประตู เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ว่ารอพ่อเขา เสียจั่งใด ครับผม ขอบคุณครับ ครับก็ได้บัตร ยานพาหนะ มาใบหนึ่งนะครับสีเหลือง นะครับเพื่อเป็นการอนุญาตเข้าในเขต ของการไฟฟ้า น้ำมาท่วม ขึ้นมาสูงนะครับเบิ่ง ปลาเสืออยู่ในน้ำพุ่น เห็นบ่ ว่ายน้ำเสืออยู่ หน้าเขื่อนก็น้ำท่วมสูงแล้ว นะครับย่างให้เบิ่งว่าเขาเจ้าสิเปิดจักประตู นะครับไปเบิ่งไกลๆ มีฮอดตะภาพน้ำ เห็นบ่ ตะภาพน้ำตัวบักใหญ่ นะครับอยู่ในน้ำโอ้อุดมสมบูรณ์คักแถวนี้
อ๋อ สงสัยเพิ่นสิมาหากินปลาปีนี้
เป็นการเปิด3บานนะครับ3บาน บานที่4บ่เปิด น้ำไหล น้ำเกินความจุอ่างแล้วนะครับ ระดับ ที่ ไอ้ระดับน้ำที่เคยเห็นน่ะเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้ว นะครับบ่เห็นป้ายบอกระดับน้ำบ่มีเลย นะครับท่วมหมดแล้วเบิ่งน้ำหมุนนะครับ หมุนขวดน้ำ ลุบลงไป เบิ่งน้ำหันเหลียกไก่ พี่น้อง จุดตกลงไปนี่โอกาสที่จะขึ้นบ่มีเลย
เปงออกไปท้ออย่าให้มันถ่วมเขาคนหลาย
เบิ่ง ด้านหน้าเขื่อนแล้วบัดนี้ครับสิพาไปเบิ่งด้านหลังเขื่อน นะครับ
ก้นเขื่อน
หลังเขื่อนบ้านเฮาเอิ้นว่าก้นเขื่อน หม้องเขาปล่อยน้ำ
เอิ้นได้อีกหลายอย่าง ดากเขื่อนก็ได้
เอาสิพาไปเบิ่ง ว่ามัน
โอ้ย
น้ำไหลปล่อยไหลแห้งส่ำใด
สาดเอาเสื่อมาปูดีนะ
นะครับ
น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน อยู่นี่น้ำอยู่นี่
ลงไปเบิ่ง น้ำด้านหลังนะครับ ด้านท้ายเขื่อนว่ามันสิเป็นใด ต้นไม้ก็ล้มทับทางขาวแดงเขาปลูกไว้นะครับบ่ให้เกิน ห้ามเกินขาวแดง นะครับห้ามเกินขาวแดง ตอนนี้ โอ้ นี่ออก น้ำยวดออกกลางไง นะครับ เปิดกัน3บาน นะครับบ่รู้ว่าแต่ละบานเปิดหลายปานใด น่าจะเป็นเม็ดนะครับ